สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าอากาศโดยรวมจะดีขึ้นสักเล็กน้อยในช่วงวันที่ผมอัดคลิปนะครับ แต่เนื่องจากว่า ผู้ป่วยที่ผมดูแลเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูด เรื่องที่ชวน ปฏิบัติตัวนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ให้ตัวเองสุ่มเสี่ยง ไปกับสภาวะ heat stroke นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้พยายามพูดถึง สาเหตุของภาวะ heat stroke ไปแล้วนะครับ แล้วก็ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ คราวนี้จะมาพูดว่าแล้ววิธีการปฏิบัติตัวเนี่ยทำยังไงถึงจะทำให้เราเนี่ย มีโอกาสในการเกิดภาวะ heat stroke เนี่ยได้น้อยลงนะครับ แล้วก็หรือในทางกลับกันเนี่ยถ้า เราเป็นคนที่ต้องดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ย เมื่อเราเจอ ผู้ป่วยหรือว่าคนใกล้ชิดที่ อาการเข้าได้กับภาวะ heat stroke เนี่ยเราจะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้อย่างไรบ้างนะครับ ดังนั้นก็ คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่ต่อไปจากสัก 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ ที่พูดเรื่อง heat stroke ว่าสาเหตุคืออะไรเนี่ยอย่างละเอียดไปแล้วก็ลองติดตามชมคลิปก่อนได้นะครับ คราวนี้จะมาพูดว่า วิธีปฏิบัติตัว เพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้ไม่เข้าไปเสี่ยงกับภาวะ heat stroke เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ต้องบอกว่าเราก็ควรจะรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยเสี่ยงกับภาวะ heat stroke ขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าเราเป็นคนที่ มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับ มี การเคลื่อนไหวที่ ได้เองลำบากนะครับ คนมีอายุหรือเด็กเล็ก หรือว่าเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ หรือคนอ้วนนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงเป็นพิเศษ เพราะว่าอย่างที่หมอได้กล่าวไปก็คือโดยกลไกการเกิดของโรคเนี่ยก็คือเกิดได้จาก การที่มันสูญเสีย สมดุลนะครับ ระหว่าง ร่างกายที่ ระบบที่ระบายความร้อนทางเหงื่อนะครับ ไม่สมดุลหรือว่าไม่สามารถระบายความร้อนเนี่ยได้เพียงพอหลังจากที่ร่างกายเราเนี่ยได้รับความร้อนจากภายนอกปริมาณ สูงนะครับ ได้รับความร้อนจาก อุณหภูมิภายนอกในปริมาณที่สูงมากนะครับ จนร่างกายนั้นไม่สามารถระบายด้วยสภาวะปกติทางเหงื่อได้ทันนะครับ หรือร่วมกับว่า เราไปเพิ่มโอกาสนะครับ โดยการ ที่ไปออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ หรือว่า สวมใส่ชุดที่ระบายความร้อนได้น้อยนะครับ ก็เลยทำให้ เมื่อความร้อนในร่างกายได้รับจากภายนอกเยอะนะครับเรามีการสร้างความร้อนโดยการออกกำลังกาย ร่วมกับการระบายความร้อนของ ระบบปกติของเราทางเหงื่อเนี่ยทำได้น้อยลงอย่างเช่นอยู่ในที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับร้อนด้วยไม่ถ่ายเทด้วยอบอ้าวด้วยนะครับความชื้นในอากาศมีเยอะนะครับพวกแบบบรรยากาศอบอ้าวนะครับ หรือว่าเราใส่ชุดที่เป็นลักษณะชุดที่อาจจะเกิดจากการทำงานที่ต้องใส่ชุดช่างใส่ชุดหมีใส่ชุดที่มันอบอ้าวนะครับ ชุดช่างไฟชุด พวกช่างไฟฟ้าน้ำประปาอะไรที่มันต้องเป็นลักษณะเหมือน bodysuit อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้โอกาสเกิด heat stroke เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าชุดนักกีฬาบางอย่างนะครับนักแข่งรถนะครับนักดับเพลิงอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้โอกาสเป็น heat stroke เนี่ยสูงขึ้นนะครับ วิธีการหลีกเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงทั้งหมดเลยที่หมอพูดไปนะครับอย่างแรกก็คือ พยายาม หลีกเลี่ยงที่จะไปใน ตากแดดนะครับในที่ที่มีอุณหภูมิสูงเป็นระยะเวลานานนะครับพยายามหาร่มเงา พัก เพื่อให้มันไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับหรือว่าพกร่มไปเอง เพื่อบังแดดก็ได้นะครับ2ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบ หนักๆในบริเวณกลางแจ้งนะครับในช่วงที่มีอากาศร้อนหรือตากแดดนะครับ แล้วก็ ใส่สวมใส่เนี่ยเสื้อผ้าที่ โปร่งสบายนะครับไม่ อึดอัดคับนะครับหรือว่า ใส่เสื้อผ้าที่ หลวมหน่อยนะครับจะดีนะครับร่วมกับใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะครับแขนสั้นนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าแขนยาวหรือว่าเป็นกระดุมที่รัดคอนะครับที่แบบว่าติดกระดุมบนคอนะครับใส่เนคไทอะไรเงี้ยฮะควรจะหลีกเลี่ยงนะครับงั้นช่วงนี้ก็ควรจะใส่ เสื้อยืดสีอ่อนนะครับที่หลวมหน่อยนะครับโปร่งสบายระบายอากาศระบายเหงื่อได้ดีนะครับ อันที่4แหละครับก็คือพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับวันหนึ่ง 10-12 แก้วนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเราปัสสาวะ กับน้ำที่ดื่มเนี่ยมันเพียงพอไหมกับการที่เราเสียเหงื่อเนี่ยก็คือ สามารถดูได้ง่ายๆจากสีปัสสาวะนะครับถ้าเรา ฉี่แต่ละครั้งเนี่ยปัสสาวะมีสีเข้มมากเนี่ยแสดงว่าเรายังดื่มน้ำทดแทนไม่พอก็สามารถดื่มเพิ่มได้ครับ ตาม ปริมาณที่ทำให้สีปัสสาวะนั้นมันไม่เข้มมากนะครับบางทีเราอยู่ กลางแดดหรือในช่วงที่เหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเป็นระยะเวลานานเนี่ยอาจจะต้องดื่มน้ำมากกว่า12แก้วก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการรับประทานนะครับ แอลกอฮอล์นะครับหรือชากาแฟนะครับ หรือยาที่มีส่วนผสมของยาขับปัสสาวะนะครับเพราะว่า การที่เราเสีย ขับปัสสาวะเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเร่งนะครับให้ร่างกายเนี่ยขาดน้ำได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้การระบายทางเหงื่อเนี่ยก็ไม่มีน้ำที่จะไประบายทางเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้น การดื่มเหล้ากาแฟแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ น่าจะข้อ5ข้อ6นะครับข้อ5ข้อ6ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรา มีโรคประจำตัวนะครับพวก ความดันไขมันเบาหวานนะครับโรคอัมพฤกษ์ครับโรคพาร์กินสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้อง พยายาม หรือคนไข้ที่นอนติดเตียงนะครับก็อาจจะต้องพยายามนำคนไข้เนี่ย ให้หลบไปอยู่ในห้องที่ร่มขึ้นนะครับหรือว่า ในที่ที่ห้องที่ห่างไกลแสงแดดมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนไข้ในกลุ่มนี้บางคนเนี่ย ที่มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับแล้วไม่สามารถเคลื่อนไหวตัวเอง ได้ง่ายครับอย่างเช่น มีโรคเยอะเลยนะครับมีโรคไตมี พาร์กินสันมีอัมพฤกษ์ซึ่งอาจจะนอนบนเตียงซะส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้กลุ่มนี้เขาจะไม่สามารถ หลีกหนีนะครับแสงแดดหรือความร้อนหรือไม่สามารถบอกได้ครับเพราะฉะนั้น ก็จะต้องจำเป็นต้องจัดห้องหรือย้ายห้องนะครับไปหรือเปิดแอร์นะครับ พัดลมอะไร ในส่วนของบ้านที่มีความร้อนน้อยลงนะครับ เนื่องจากโรคประจำตัวเขาก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ เปราะบางอ่อนไหวต่อภาวะ heat stroke นะครับ อันนี้หมอไล่มาก็น่าจะถือว่า คิดว่า ครบถ้วนแล้วนะครับงั้นก็ ข้อปฏิบัติตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นดังนี้นะครับ ดื่มน้ำเยอะๆงดใส่เสื้อผ้าที่คับนะครับให้ใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะครับ อย่าหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งหลีกเลี่ยงการตากแดดเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็ พยายาม เช็คสีปัสสาวะว่าเราดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่านะครับหลีกเลี่ยงอาหาร หรือยานะครับเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์ในการ ทำให้ปัสสาวะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการขาดน้ำนะครับแล้วก็ จัดห้องหับของคนที่เคลื่อนไหวตัวเองได้ลำบากเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ คราวนี้ เมื่อเกิดเราเจอ คนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับ เป็นภาวะ heat stroke เนี่ย เราจะช่วยเหลือคนไข้เบื้องต้นได้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่ให้สังเกตเลยนะครับก็คือว่า จริงๆการวินิจฉัยเนี่ยภาวะ heat stroke เนี่ยมันต้องประกอบด้วย คนไข้เราวัดอุณหภูมิร่างกายเขาเนี่ยเกิน 40.5 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งการวัดอุณหภูมิเนี่ยจริงๆมันก็วัดได้หลายตำแหน่งแต่ว่าถ้าในทางการแพทย์เนี่ยมันต้องวัดที่ละเอียดนะครับไปถึง อาจจะเป็นในปากหรือว่า หรือต้องวัดอุณหภูมิที่รูทวารเลยก็ได้นะครับอันนี้มันเป็นต้องทำในโรงพยาบาลนะครับแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์วินิจฉัยคือต้องสูงเกิน 40.5 นะครับแล้วก็ คนไข้ก็จะมีการ หมดสตินะครับแล้วก็ มี การทำงานของหลายอวัยวะเนี่ยเรียกว่าผิดปกติไปนะครับจากคล้ายๆการที่ มันช็อกนะครับแล้วก็เกิดการเขาเรียกว่าการที่ระบบเลือดเนี่ยเกิดการทำงานผิดปกติอย่างรุนแรงนะครับ คราวนี้ ถ้าในคนทั่วไปที่ไม่มีผลเลือดนะครับแล้วก็ เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับง่ายๆคือว่าถ้าเราเห็นคนไข้ที่เป็นลักษณะว่า ตากแดดแล้วหมดสตินะครับแล้วก็เห็นเหงื่อออกปริมาณมากจับแล้วตัวร้อนจี๋อย่างเงี้ยนะครับก็ให้นึกถึงภาวะ heat stroke นะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ถึงกับเป็นภาวะ heat stroke ก็ได้นะครับอาจจะเป็นแค่ลมแดดหรืออะไรก็ได้แต่ว่าการปฏิบัติช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยก็คือทำเหมือนกันนะครับอย่างแรกเนี่ยจริงๆที่ให้แนะนำเลยก็คือ ให้ หาคนช่วยอีกสักคนหนึ่งนะครับเพื่อโทรศัพท์เนี่ยไปที่เบอร์ฉุกเฉิน1669นะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเบอร์ฉุกเฉินที่ ใช้ได้ทุกภาวะฉุกเฉินเลยในประเทศไทยนะครับ โทรแจ้ง1669นะครับส่วนตัวอีกคนนึงเนี่ยก็พยายามพาคนไข้เนี่ยไปในที่ที่ร่มที่สุดนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของคนไข้นะครับโดยการอาจจะ ปลดกระดุมเสื้อเม็ดบนนะครับหรือว่ากระดุมเสื้อเม็ด2เม็ดบนแรกนะครับ หรือถอดชุดที่มันเป็นชุดหมีชุดที่มัน รัดตัวแจ็คเก็ตอะไรออกนะครับแล้วก็พยายามอยู่ในที่ที่คนไม่มุงครับไม่มุงล้อมให้โปร่งสบายนะครับ หาพัดลมมาพัดหรือใช้พัดก็ได้ให้มันมีอาการถ่ายเทของความร้อนออกทางเหงื่อให้ได้นะครับถ้าเขายังรู้สึกตัวดีเนี่ยก็คือพยายามให้ คนไข้เนี่ยดื่มน้ำนะครับค่อยๆจิบน้ำนะครับก็น้ำปกติก็ได้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็ถ้าคนไข้ยังรู้ตัวดีนะครับแต่ถ้าคนไข้ไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยก็ไม่ควร จะให้กินหรือให้ดื่มอะไรทางปากในช่วงนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ จากนั้นเนี่ยก็พยายามนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือให้จับคนไข้เนี่ยนอนนะครับแล้วก็ พยายามยกขาเนี่ยสูงกว่าศีรษะเล็กน้อยนะครับสัก 20-30 องศาก็ได้นะครับ เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนจาก ส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยไปสู่ส่วนที่จำเป็นมากที่สุดนะครับก็คือ เมื่อเราให้คนไข้นอนแล้วยกเท้าสูงขึ้นนิดนึงเนี่ย เลือดที่มันไหลเวียนที่ขาเนี่ยก็จะกลับไปสู่ตรงกลางแล้วก็ไปเลี้ยงสมองมากขึ้นแล้วก็สู่อวัยวะสำคัญนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ1โทรศัพท์บอกเบอร์ด่วนฉุกเฉิน1669นะครับย้ายคนไข้ออกมาจากที่ที่มีแดดนะครับแล้วก็ ให้อยู่ในที่ที่โปร่งสบายนะครับแล้วก็ปลดกระดุมเสื้อให้อากาศถ่ายเทเอาแจ็คเก็ตออกนะครับแล้วก็อาจจะใช้พัดมือเนี่ยครับพัดช่วยพัดได้นะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกตัวดีเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำเปล่านะครับ ในปริมาณที่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้ อุณหภูมิเขาเนี่ยลดลงแล้วก็เหงื่อจะได้ออกง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้า เป็นไปได้เนี่ยก็คือให้คนไข้แน่นอนนะครับในท่าที่ยกขาสูงสัก30องศาเพื่อ ให้เลือดจากขาเนี่ยไหลเวียนกลับไปที่อวัยวะสำคัญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฐมพยาบาลที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ คนไข้ที่เป็น heat stroke ที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับคือ เวลาที่คนไข้หมดสติทุกครั้งเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปนึกถึงภาวะ heat stroke อย่างเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะพูดว่าอาการอะไรบ้างที่ อาการที่คล้ายๆ heat stroke นะครับแต่ว่า สำคัญไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้พอๆกันด้วยนะครับขอบคุณครับ